โดย
เลาเฮ็ดถ่านบ่
โดย จูดถ่าน
เฮ็ดแบบใด แบบเตาอบหรือเตาผิ
บ่รู้จักเตาหยัง
เอ้า แบบอันเพิ่นโอ่ขึ้นคือโฟนน่ะ
โอ้
เขาเอิ้นว่าเตาอบ
บ่แม่น
เตาผิบ่
เตา โดย เตาธรรมดา
แบบอ่า เอาไม้ใส่แล้วก็ขี้ดินถม
โดย
เออ เขาเอิ้นเตาผิ อ่า แถวบ้านเจ้าเอิ้นว่าแนวใดซะ
เตาถ่าน เตาถ่าน
เตาถ่านซื่อซื่อ
จูดวัน
เออ วันหยัง
วันที่บ่
บ่ วันหยังสำคัญ วันดีวันงาม วันหยังมื้อนี้
สิบสี่กุมภา
อ้าว แม่นบ่
เอ้ย
อ้าว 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 ชีวิตนี้คิดอยากไปไสหลายที่สุดในชีวิต
อ้าว โอ้ย อยากแบบในชีวิตเราอะ
หึ แม่น
อยาก
คิดอยากไป
อยากไปเรียนอยู่ไทย
อยากไปหลิ้นอยู่ไทยเออ
โอ้ย
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน อ่าบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะทางสาวนวลก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ก็วิ่งมาแบบบ่ได้ไถ่ได้ถามหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดดินบ้านน้องเมน้องไม้เพิ่นเนาะ เงียบสงัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็คิดว่าทางสาวบุญมาบ้านอ่าทางน้องเมดินใหม่เพิ่นเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องกลับมาบัดบ่มีไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โทรถามน้องเมเมื่อกี้นี้เนาะ เพิ่นว่าอยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยทางสาวนวลก็มาเสียเที่ยวแล้วเนาะคิดว่าน้องเพิ่นอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือครอบบ่รอบคอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่แรกก็น่าจะโทรหาน้องเพิ่นเนาะก็คิดว่าน้องเพิ่นสิมาดินใหม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปกติอ่าคุมื้อหรือว่าทุกมื้อหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็จะมาดินใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นหยังน้อเพิ่นคือบ่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อ่ะก็เลยว่าถามแม่บุญแหน่เด้อว่าซั่นถ้าว่าได้ออกมาแล้วก็ทางสาวนวลก็สิท่าอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แชตอ่ามาตอบสาวนวลว่า คือสิบ่ได้ออกมาเนาะมื้อนี้เนาะ โดยอ่ะก็นั่งอยู่คนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิได้ถ่ายวิวรอบๆบ้านน้องเมย์แล้วก็สิเข้าไปพู้นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาน้องเมย์เพิ่นอยู่บ้านพู้นล่ะเนาะโดยก็อยู่บ้านน่ะอยู่นำแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นพู้นล่ะ โดยอ่ะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าพอมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะจั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิถ่ายวิวรอบๆบ้านน้องเมย์น้องไม้ก่อน ไปหาน้องเพิ่นอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย สาวนวลกลับมาคิดว่าน้องเพิ่นซื้อน้ำมาใหม่ๆบ่สาวนวลก็คิดว่าจั่งซั้นแหละเนาะ คิดว่าเพิ่นไปซะน้อเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่แท้น้องเพิ่นบ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า สาวนวลก็สิกลับเข้าไปในบ้านเพิ่นพู้นล่ะเนาะ เงียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็บ่มาเนาะ ที่แรกสาวนวลก็คิดว่าน้องเพิ่นสิออกมาข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนี้เนาะ สงสัยเพิ่นอาจสิพักผ่อน เพราะว่ามาก็ บ่มีความหมายหรือว่าบ่มีประโยชน์หยัง เพราะว่าทางช่างเพิ่นก็ ยังบ่มาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อาจสิยังบ่มาแหละพ่อพี่น้อง ถ้ามาอาจจะเห็นเพิ่นเนาะ โดย อ่ะ จั่งใดก็ไปลุ้นอยู่บ้านน้องเพิ่นพู้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็สิเดินทาง เข้าไปในบ้านหรือว่าบ้าน ที่เพิ่นอยู่อาศัยนำแม่ตู้พ่อตู้พู้นน่ะเนาะ โดย อ่ะ ประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ท้องแท้อ่ะสบายด
สบายดี
ี เอ้อ โตอยู่เรือนติมื้อนี้
โดย
เออ สิได้ออกไปทางดินใหม่อยู่บ่
<laughs>
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
อืม เอื้อยก็ลิ่วไปฮอดดินใหม่เจ้าแล้วมื้อนี้ <laughs> ปาดว่าเห็นน้ำปั่นอันมีอันน่ะอิหยัง ไข่มุกอยู่ อ่ะ สบายดีทางน้องไม้
โดยสบายดี
เออ
กินน้ำปั่น
ได้ส่งใหม่แล้วบ่นี่
โดย
เออ งามแท้นี่ มื้อใดเด้
มื้อวานนี้
มื้อวานนี้ไปตลาดบ่
โดย โดย
อืม เอื้อยก็เห็นน้ำปั่นว่า อ้าว น้องมีน้องไม้กินน้ำปั่นปะไว้นี่แหละ เข้าป่าบ่วะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยโทร โทรเบิ่งบัดนี้ก็เลยว่า อ้าว อยู่เรือนว่ะ โอ้ยว่ะ แจ้วแว่ว บ่เห็นไผ
โดย
เป็นหยังล่ะ อันช่างเพิ่นคือพักหลายมื้อแท้ เพิ่นไปเวียกบ่
โดย หาเวียกบ่
อืม เอื้อยก็ลิ่วมาเรือนอีกคือเก่า
โดย ฮับ ปูไปกินขนมในปู
ไผน่ะ
หลาน
อืม หลานน้อย เอ้อ ไปกินขนมนี่ล่ะ
ให้น้องกินนำ
โอ้ ลูกผู้ใดสละนะผู้สีชมพูน่ะ
หลานของน้าบ่าว
อืม เอามื้อวานนี้ชุมเจ้าได้ออกดินใหม่บ่จ๊ะ
โดย ออก
อืม อันนี้ก็ทางช่างเพิ่นบ่มาก็จักสิออกไปเฮ็ดหยังเนาะล่ะ
สิออก สิออกไปกินข้าวพู้นแหล้วเราก็
กินข้าวพู้น
กินข้าวอยู่ดินใหม่พู้น
แซ่บบ่
แซ่บแหล้วเนาะ
กินอยู่นี่เด้
ยังคิดฮอดอยู่
<laughs> กินฮอดอยู่ น้องมายเด้จ้ะ สิออกอยู่บ่
ออก
ฮะ คือหงอยแท้มื้อนี้ เป็นแนวใด ยังบ่ส่วงวะบ่
ไปกินส้มเมื่อกี้นี่เดะ
<laughs> ฮะ
เพิ่นก็เลยเมาส้ม
บ่ โอ้ย เมาส้มก็เป็นบาดนี้ อืม ใช่ๆมีตู้พอตู้เพิ่นบ่ได้อยู่อยู่บ่ล่ะ
เพิ่น แม่ตู้ก็เลาไปอันนั้นไปเบิ่งเตาถ่าน
อืมไปเบิ่งเตาถ่าน
โดย
เราเฮ็ดถ่านบ่
โดย จูดถ่าน
เฮ็ดแบบใดแบบเตาอบหรือเตาฝี
บ่รู้จักเตาหยัง
เอาแบบอันเพิ่นโอบขึ้นคือโฟนน่ะเขาเอิ้นว่าเตาอบ
โอ้ บ่ บ่แม่น
เตาฝีบ่
เตาโดย เตาธรรมดา
แบบว่าเอาไม้ใส่แล้วก็ขี้ดินถม
โดย
เออเขาเอิ้นเตาผีอ่าแถวบ้านเจ้าเอิ้นว่าแนวใดซะ
เตาถ่าน เตาถ่าน
เตาถ่านซื่อๆเออมันมีสองประเภทใดเตาถ่านนี่
เตาฝ
เบะเออเขาเอิ้นเตาผี
ี เตา
เตาผีแล้วมันแบบว่าอ่าเว้าเพิ่นฝังศพฝังหยังเพิ่นก็สิถมแบบนั้นเด้แม่นแล้ววะ
โอ้ โดย
เออเอิ้นว่าเตาผีแล้วก็เตาอ่าอบ
อยู่บ่อนเดียวกัน
อื มหึหยังเกาะเป็นสิวบ่โอ้ เอฟ ซี ว่าอันน้องเมย์น้องมายนี่ส่ำฝาแฝดเพิ่นว่าแขวก็แขวมีแขวแยแบบเดียวกันว่ะ
ขนาดมีสิวก็ยังบ่อนเดียวกัน
บ่
อือ
โอ้สงสัยแบบอยากเกิดเป็นฝาแฝดกันอยู่อันนี้เนาะแต่ทางแม่รับบ่ได้แม่ว่ารับบ่ได้
<laughs>
<laughs> เอออ่ะยิงยิงแขวเบิ่งดูให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคือกันได้ดีบ่แขวหั้นเอื้อยก็บ่ได้สังเกตคักได้เบิ่งหั้นน้องมายเออเบิ่งหั้นน้องมายโอ้ยเดียวกันเลยเนาะ
เสียดายแหละ
อืม
ศพเราเบลอเบลอ
บ่
ศพนี่ อั่น แหวแหวศพนี่
คือกันคือกันหาคล้ายๆกันเลยเด้เจ้านี่
<laughs> บ่ก็บ่
<laughs>
บ่คาย
อืมแต่ออกมาพร้อมกันนี่ฮ้วยเป็นฝาแฝดแน่นอนล่ะ
ผู้หนึ่งก็ จ่อย อันนี้ก็ใจจ่อย
<laughs> เออดีกว่าเกิดคนละเทื่อคือว่าลื่นกันเท่าใดก็เอื้อยลืมแล้ว
สองปี
สองปีเนาะหากแต่หัวพิงหัวได้ซุมเจ้านี่
สองปีที่แหละ
สิบเจ็ดบวกสิบห้า
โดย
อืมน้องเมย์ลื่นสองปีแต่ว่าน้องก็ส่ำกันหัวพิงหัวอ้าวรถเจ้าอยู่ทางใดซะล่ะ
เอ้ย ยังบ่ทันได้ออกมาติดซ้ำ
อยู่ในบ่
โดย ล้างแล้วก็เอาไว้อยู่ใน
อืม เอ้าซุมเจ้าสุกขึ้นแนวใดอะนะ
เอ้า บ่แม่น <laughs> เอาเข้าไว้ในในนี่เด้นี่
หือ บ่เอื้อยเดียวคือบ่เห็นโอ้เรือนครัว
เรือนครัวนี่ โดย
อ่านนอนดึกบ่นี่
บ่ บ่ได้นอนดึก
เอ้ยคือหาวอดวอด
อันนั้น อยากไปดินใหม่แล้วบัดนี้ แบบเราก็ท่าให้แม่บุญก่อน ให้แม่บุญแชตมาก่อน
อืมท่าก่อน
โดย ถ้าแม่บุญเลาบ่แชตมาเราก็บ่ได้ไป
อืมเพิ่นบอกแล้วบ่
โดย บางเทื่อเพิ่น บัดเราอะออกไปก่อนเลา เลาเพิ่นว่าเข้ามาในพี้เดะ เลาเข้ามาเรือนแบบว่าเลาเลาบ่เห็น
อืม ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะล่ะ
โดย
อืมถ้าใจอยากออกดินใหม่พู้นแหละเนาะมันเย็นสำบายแม่นบ่
โดย โดย
อืม
ถ้าเพิ่นบ่มาเราก็ไปจอบเบิ่งดิน
เจ้าเบิ่งดิน
โดย
อืม
ย้านดิ ย้านเรือนเสียเดะ
เอื้อยเห็นนั่นว่าหัวหลอกไผ มันมีดอกไผ่น้อยบ่
บ่
เอ้า
อยู่ไส
อยู่ในตูบน้อยหั้นเด้หัวหัวหัน
บ่หัวหัวดอกไฟหั้นแม่บุญเอาเมือแล้ว
แต่ว่าเอื้อยเห็นหัวหันใด
หัวหันหั้นอยู่ในนั้น
อือ คือปะไว้ในพื้นบ่ หรือว่ามันใช้บ่งานบ่ได้
มันมันใช้บ่ได้
โอ้ ไคแน่ซั้นน่ะ
เราจะตกใจ
ตกใจแบบใด หลอกไผหาย
บ่ ย้านแบบ อั่น เพิ่นม้างดอกไผ่หั้น แม่นบ่
เดี๋ยวแนวใด
ย้านว่าเพิ่น เขาเจ้ามาม้างดอกไผ่ออกนะ
โอ้ย อย่าคิดว่าหลอกไผใหญ่น่ะบ่ โอ้ ยังอยู่ล่ะ ยังเห็นอยู่
ไปจอบเบิ่งเด้อบัดนี้เราออกไปกะ ออกไปจอบเบิ่ง
คะนิ่งอยู่บ่เจ้าอะ คิดว่า โอ้ย บ่ได้นอนเฝ้าติ
โดย
กล้านอนอยู่บ่ถ้าให้ไปนอนสองคนนี่
กล้าแหล้วถ้าเรือนแล้ว
แหมบ่แหล้ว
<laughs> แน่นหนาเดะ
นอนตูบน้อยหั้นแหล้ว
ก็กล้าหั้นแหละ
กล้าบ่
โดย
ป๊าด ใจไม่ธรรมดา
อืม
น้องมายสิไปนำอยู่บ่นำเอื้อยน่ะ ไปนำกันหั้นแหละเนาะล่ะอืม
โดย
ถ้าบ่มีหมู่ก็นอนบ่ได้เดะเบาะ ไคอยู่ดอกสามีบ่อนฝากบ่อนหยังอยู่ เจ้าของดินทางนั้นเพิ่นไปไสซะละ คือหลายมื้อแท้
บางเทื่อเพิ่นก็มาจอบแหน่
อืม
เพิ่นก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมา
เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดเรือนบ่เนาะ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเสียเบาะ
โอ้ พี่น้องเพิ่นเสีย
โดย ได้ยินแบบนี้แหละ แล้วก็ไปดองแหน่ ดองเพิ่น
เอ้า ถือว่าไกลเติบ อั่น บ้านเพิ่นน่ะ คือว่าบ้านโพนสิมบ่แม่นบ่
แม่น แถวนั้นแหละ เพราะว่าเรือนเพิ่นอยู่ในเมืองก็มี
อืม
อยู่ อยู่ อันนี้ อยู่สวนก็มี
โอ้ เจ้าถามเพิ่นบ่
โดย เพิ่นเว้า
อืม
ไปนอนอยู่ไสก็ได้เลาว่ะ
เออ <laughs> ถือว่าเลามาเฮ็ดสวนมันนี่ก็เฮ็ดแบบเถียงเช่าอยู่ชั่วคราวซื่อซื่อ
โดย
อืม วันนี้วันหยังน้องเม
พุธ
วันพุธ
วะ วันพุธ
วันหยัง
วันที่บ่
บ่ วันหยังสำคัญ วันดีวันงาม วันหยังมื้อนี้
สิบสี่กุมภา
อ้าว แม่นบ่
เอ๊ย
อ้าว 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 <laughs> แม่นบ่ ฮอดแล้วบ่สิบสี่กุมภา
คือรู้แท้วะ วันหยัง
กุมภา เดือนสองแล้วเนาะ
อื้อ เดือนหน้าพู้นติอีหล่ะ
น่ะ เดือนสิมา
ยังบ่ฮอด เบิดเดือนนี้เดือนหน้าพู้น
จะว่าเดือนหยัง
วันพระวันศีล
อ้าว
เออ เอ้อ มื้อนี้วันศีลบ่
<laughs> อ้าว วันศีลน่ะหวามื้อนี้
เจ็ดค่ำ
อื้อ ศีลน้อยบ่
โอ้ย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> มื้ออื่นน่ะศีลแปดแม่นบ่
แม่น
เอ้ย ยายก็นึกว่ามื้อนี้วันศีลซั้นดอก
เรา เราก็ว่า หึ คือว่ามื้อวันศีลไวแท้ คือว่าวันพฤหัส วันศีลแปด
อืม ศีลเจ็ดบัดนี้เนาะ เพราะว่าเอื้อยก็แปลก เอื้อยรู้เพราะหยัง
ไปหาบักเบง
สาเหตุที่เอื้อยรู้ แม่น เห็นแม่ค้าชาวขายเพิ่นขายหมากเบ็ง ขายดอกไม้ <laughs> เอ้าแม่นหยังน้อ
โซ ฮัดไล่ไก่แหน่ฮัด โบ้ไล่ไก่แหน่
ไว้สิให้กินขนมนี่
ได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
ป๊อ
อ้าว มื้ออื่นซุมเจ้าสิได้ลง ลงใส่บาตรบ่ซั้นล่ะ
โดย
ลงคู่อันนั้นบ่ เอ้า เฮ็ดหยังแล้วบัดนี้
ครูศิลป์
คู่ศีล
โดย
ยังเฮ็ด
อืม
พี่อย่ามาพี่นะ อ่า สิหยัง
ก็คือว่าซุมเจ้าก็วันศีลวันพระคือว่าไปตลอดเนาะอีหล่ะ
โดย
โดย
อืม บ่มี บ่มีบ่มื้อใดที่บ่ได้ไป
บ่ ไปทุกมื้อ
อืม ทุกศีล
โดย ไปทุกศีล
อ่าทุกศีลทุก อ่า มื้อวันพระ
ขาดบ่ได้เดะ
ขาดบ่ได้
เพิ่นว่ามีอีกพระธุดงค์เพิ่นสิมา เพิ่นฮอด อั่น นี่เดะ บริคำไช
เอ้า เจ้าคือรู้อีกล่ะ
เพิ่นสิลงมาสวรรค์ ได้ยินพระ
เต็มเฟซ
ได้ยินพระเพิ่นเว้า
อืม
เพิ่นมาแต่เวียง
ถ้าได้ไป อั่น บ่อนพระธุดงค์เพิ่นมานี่ โอ้ เจ้าสิเอาหยังใส่
เอา
น้ำ
มาร้อยร้อยปลายองค์ใด
น้ำ
อืมเอามีแต่น้ำนี่
สองร้อยองค์
<laughs> น้ำเด้ ข้าว ขนม ข้าวต้มหั้นเด้
แม่น
ป๊าดหลาย
พระอาจารย์เดะ ตัวใส่แว่นตาน่ะ เพิ่นดังเดะ เพิ่นมา
โอ้
นี่เนาะ
ถือว่าเพิ่นอยู่ อั่น เวียงเรานี่
แม่น เพิ่นว่าพระอาจารย์ตัวใส่แว่นตาเพิ่น เพิ่น เพิ่นกำลังมาฮอด
อืม เพิ่นมาฮอดฮอดไสแล้ว
คือบริคำไช
กายกาย
บ่ดีคำไส
กายบุรีคำไชมาอีก
กายมาอีกแล้ว
แม่น เขา
ย่างมาเลยบ่
โดย เพิ่นย่างมา
แม่นเพิ่นย่างมา
ป๊าเต๊อะ จักมื้อล่ะสิมาฮอดเรา
เราก็บ่รู้แหล้วเพื่อสิฮอดแต่ละ
หลายมื้อเติบ
โอ
แขวง
้
ฮอดแบบแขวงใดที่ว่ามันแบบมีวัดหั้นนะ เพิ่นก็ย่างเข้าไปพัก
พักแล้วเพิ่นก็ย่างลงมาอีก
โดย
อ๋อ
พัก มี มีชุดหนึ่งนะ มาอีกร้อยปลายองค์
อื
ลงมาพี้ฮอดสวรรค์แล้วเพิ่นก็ขึ้นเมือ
ม อัน คือว่า อั่น พระ อั่น องค์เดียว อันน่ะ อั่น พายเดียวบ่มาหรือว่าองค์ใหม่
โดย
มี เรา แบบพระนี่
พระ
เรา เราเคยเห็น สมมุติว่าวัดผาโอ่งเนาะ วัดผาโอ่งแหละ สมมุติว่าวัดผาโอ่งถ้าแบบมันเป็น สมมุติว่าแขวง อั่น เวียงจันทน์บ่ อิหยังหั้น เพิ่นก็เอาแต่แขวงวัด วัดเวียงจันทน์เรามาบ่ เราก็บ่รู้
มันก็มีหลายวัดติเนาะล่ะสมทบกันเนาะ
แม่นมีหลายวัด
มาแบบร่วมกันเดะ
โดย โดยโดย ก็พอมาแบบได้สองสามร้อย
อืม หลายวัดเลยเอื้อยว่า
เทื่อที่สองแล้วเพิ่นมานี่
ซั้นพระบ่ฮอดสองสามร้อยหั้น
คนที่สอง โดย
อืม
คนที่สอง
บ่แบบอันดับหนึ่งน่ะมาฮอดสะหวันนะเขตก่อนแล้วก็เมือก่อนอันดับที่สองแหละ
<chuckles> แม่น
มีอีกนิ จั่วน้อยสามองค์
อืม เห็นบ่
สู้ชีวิตย่างมากับ อั่น พระ
อืม
แบบบ่ได้ใส่เกิบ
โอ้ กลางวันนี่ก็แบบเหยียบมาเลย
โดย เบิ่งแล้วเบิ่งในเฟซนี่
อืม เจ้าสิกล้าอยู่บ่เจ้า
กล้าแหละ
บ่ใส่เกิบนี่ได
โดย
ร้อนตีนไดเนาะ
โดย
อืม
อดเอาแหล้วเนาะ
ถือว่าเพิ่นอดทน อืม ถ้าเพิ่นมานี่ ถ้าว่า บุญวาสนาเราเห็นเพิ่นนี่อาจสิได้ไปร่วมบุญนำเพิ่นแม่นบ่
โดย
อืม เจ้าก็อยากไปร่วมบุญนำเพิ่นบ่ล่ะ
ไปหั้นแหละ แต่พังเบิ่งเพิ่นมาฮอดสวรรค์มื้อใดสิไปมื้อใด
อืม เราบ่รู้เนาะ
โดย
ว่าสิทันเพิ่นบ่โอ้
โดย
เพิ่นไปหลังดัวดัวดัวได้เอื้อยเห็นอยู่วันก่อนหั้น ก็อิหยังเห็นก็ได้แต่เห็นแหน่เอื้อยก็เพราะว่าคนต่างถิ่นเนาะ
โดย
อ่า เห็นเพิ่นนำสายทางหั้นล่ะ ก็เห็นแม่ออกญาติโยมเพิ่นเดียนเครื่องกินเครื่องอยู่หมากไม้หมากตอกขนมข้าวต้ม
มีแม่ขาวมีแม่ขาวหรือว่าแม่ออกนี่หลาย
แม่นแม่น
เพิ่น แม่ขาวเพิ่นก็ย่างลงมานำ
เอื้อยก็เลยเว้าขออนุญาตตามตรงอีหล่าเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนในชีวิตนี้หาก็เห็นเพิ่นสองเทื่อ เพิ่นลงมาวัดพระธาตุอีหังนี่บ่
เราเห็นทุกเทื่อ
โอ
บ่ บ่แม่นเห็นทุกเทื่อ
้
สอง สองเทื่อ สองเทื่อนี้ เทื่อที่หนึ่งอะเราเคยใส่
บ่เราเห็น
อืม
เราเห็นเพิ่นย่าง เพิ่นย่างมาแต่นี้ โค้งขึ้นเทิง
เอื้อยก็บ่ บ่ได้เคยเห็น สมมุติว่าเพิ่นไปนี่ก็มีแต่สองคนหั้นนะ เห็นเพิ่นย่างหั้นนะ บ่ได้หลายขนาดนี้หั้นนะ
โดย
อันนี้ป๊าดสุดแสงหูแสงตาเนาะ
ได้ยินเพิ่นว่าร้อยปลายองค์ บ่ บ่แม่นว่าห้าสิบองค์
อืม แม่นแม่นร้อยกว่าคนร้อยกว่าองค์ อืม
ป๊า อยากเห็นเดะเนาะ
เอื้อยว่าสาธุอะถือว่าเป็นบุญตาเอื้อยว่า
อยากเห็น โดย
อ่า ที่ได้เห็นเพิ่น
เณร เณรน้อยส่ำพี้นะ
อืม
ย่างมานะ
ถือว่าประมาณเจ็ดแปดปีบ่
บ่ น้อยอีก เจ็ดเจ็ดปี
น้อย น้อยกว่าหั้นอีก
เจ็ด หกเจ็ดปีแหละ
โอ้ ถือว่า
ย่างมานำเพิ่น
มานำเพิ่นเนาะ ป๊า ถือว่าเก่งเดะนี่
เกิบก็บ่ใส่เดะ เอาผ้าแพรพันซื่อซื่อ
คือว่ายังไกลเติบเดะนี่
ผ้าแพรบางบาง โดย
อันที่เจ้าเว้าเนาะ บุริคำไชบ่
โดย
มันก็ยังอยู่แขวงเวียงจันทน์อยู่เดะแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืม มันก็ยังขึ้นอยู่ทางนั้นอยู่
เพราะว่ามาชุด มาชุดที่สองนี่สิหลายกว่าเนาะ สิหลายกว่าชุดที่หนึ่งเพิ่นบอก
แม่น กิน
เตรียมพร้อมแม่ออก
เตรียมพร้อม เตรียมไว้บ่ <laughs>
โดย แต่จักเพิ่นสิมาฮอดมื้อใด
อาส่ำบุญวาสนาเรามีเด้อล่ะเอ้ย น้ำในป้อนเพิ่นก็ได้
โดย
อ่า ก็มีเงินมีหยังหั้นแหละเนาะ
น้ำใน น้ำในก็บ่ เพื่อสิฮอด อั่น องค์สุดท้ายก็
เบิดเลย
<laughs>
<laughs> โอ้
สิบสองโมง โอ้ ท้องร้องเลย
<laughs> ท้องไม่ฮ้องนะ อ้อโลด
ท้องสาวนวลนั่นแหล้วร้อง
เอื้อยยังบ่ได้กินข้าวเดะ
อ้าว
เราก็คือกัน
แม่นบ่ เออ กินข้าวกับหยังน้องเมย์
กินข้าวกับแจ่วบอง
กินตำบักหุ่
อื
ตอนเช้า
งตอน
ม
หกโมงเจ็ดโมง
เอื้อยยังบ่ได้กินข้าว เอื้อยลดความอ้วน
อ้าว โอ๊ย ส่ำนี้ก็พอแล้วสาวนวล
เอื้อยอ้วน
อ้วนนิสัยเราก็ยังได้ส่ำนี้แหละ
อ้วนแหน่สี่ห้าสิบแล้ว ห้าสิบน้ำหนักแล้ว
ส่ำนี้แหละ
พอดีบ่
พอดี
อืม ดีใจเดะซะ
อ้วนหลายก็บ่ดีเดะ
<laughs> ถ้าว่า โอ๊ย สาวนวลอ้วนนี่ ฮ้วย
<laughs>
มื้ออื่นก็บ่กินข้าว บ่ฮือบ่กินข้าวเป็นลมจ้อย
สาวนวล ถ้าสิเว้าว่าอ้วน บ่าวทาน่ะอ้วน
บ่ <laughs> <laughs> ออกในคลิปได้บ่ว่าทาอ้วน <chuckles>
<laughs>
จะลดความอ้วนเด้อจ้ะ <chuckles>
<laughs> ท้องเลาพุนี่แหละ
อืมเพราะว่าผู้ชายมันมีพุงเดะล่ะ
ท้องเลาน่ะ
ถ้าว่ากินอาหารมันถูก
บ่ ถ้าว่ามันแบบ
ขี้โพนบ่ <chuckles>
ผู้ชายแบบท้องส่ำนี้น่ะ แบบเขาเจ้าว่าเป็นเศรษฐีเดะ
บ่ อ้าว น้องมีคือว่าจั่งซั้น
อีหลีเดะเนาะ ท้องท้องมัน
จะได้ยินมาแต่ไสล่ะ
อุ้ย เห็นเขาใส่แบบใส่คำใส่อิหยังนี่
โอ้ เห็นคนร่ำคนรวย
ท้องใหญ่ใหญ่ แม่น
แม่นความเจ้าหั้นแหละ
โดย
เพิ่นสิรวยไปมื้อหน้าเด้อเพิ่นเนาะ <chuckles> อา
<laughs> ว่าลูกเลาเกิดมาจั่งสิรวย <chuckles>
เจ้าก็ถ้าว่ามันท้องบ่ใหญ่เราก็หา กระบุงกะต้าแหล้วมาผูกไว้ <chuckles>
<chuckles> ท้องส่ำมุกเนาะ
ให้พุงโซน
ส่ำมุกน้อยน้อยหนึ่ง
แม่น
ท้องเลาน่ะ
โอ้ย บ่น้อยเดะล่ะ ท้องเลาใหญ่แล้วได
คือบ่เห็น
หก หกเจ็ดเดือนแล้วไดะหะ โอ้ ถ้าเลาแกะเสื้อออกเจ้าเห็นใหญ่ดอก เสื้อเลาปกเดะน่ะ
โอ้
อา จักหน่อยเลาก็ติ่งลิ่งติ่งเด้อหะ <chuckles>
<chuckles>
ลิงตกสางหางสางกี่ลิงเนี่ย
ติงติง
<chuckles> เอาเลาทิ้งลูกแล้วเด้
เนาะ เลาถือพาแล้วแบบเลางามเดะ
อ้อ
เว้าอีหลี
อืม เลาก็คนงามแต่เก่า หน้าเลาเรียบ
เว้าม่วนอีก
แหน่ <chuckles>
เพิ่นว่า เอ้อ น้องเม
ตัวเองเดะสะบ่งามบ่
ญ้อญ้อเอื้อยแล้วนะ
น้องมีบ่งามบ่
บ่งามแหละ
คือว่าบ่งาม
ส่ำสาวมุกนี่งาม
ครบเบิดแล้วบ่า พ่อแม่ให้
ครบหมดแล้ว ครบแข้งขาก็หมดแล้ว
สามสิบสองบ่
แม่น สมบูรณ์แล้วเดะก็งามแหละคนเอิ้น
สมบูรณ์
ถ้าว่าคนบ่งามถือว่าเป็นง่อย มือพิการ
โอ้
ตาบอด ปากเบี้ยว
บ่งามนี่ดำเด้อ บ่งามนี่
บ่เกี่ยว แม่ให้มาครบเบิดแล้วถือว่างาม ครบเบิดทุกส่วนประกาย อิหยังแหละ พู้เล็บมือเล็บตีน กลมอะลุอะลออยู่ยังว่าบ่งามบาดนี้ ส่ำนี้แล้ว หาส่ำใดล่ะ อืม น้องมีน้องมายแต่เกิดมาเป็นคนไปเที่ยวไสแหน่ล่ะ หึ
ไม่ เอ่อ บ่ได้ไปเที่ยวไส
เอ้า ไม้แปลว่าหยังบาดนี้ เอ้ย ท้วงไม้บ่
โดยไม่
โดย
ไม่รู้ <chuckles>
<chuckles> เอ
ถ้าสิไปก็ค่าตลาดใหญ่เดะ
อ
ค่าแคมของมานี่
อื
มาหา
ม
อ่า
บ่ ได้ไปแต่เทื่อเดียว
ธาตุอิงฮัง
บ่
ไปแต่ว่าแม่บุญพาไปหั้นแหละกับแม่ใจดี แม่หยังเกาะ
คิดในใจนี่ ชีวิตนี้คิดอยากไปไสหลายที่สุดในชีวิต
โอ้ย อยากแบบในชีวิตเราอะ
หึ แม่น
อยาก
คิดอยากไป
อยากไปเล่นอยู่ไทย
อยากไปหลิ้นอยู่ไทยเออ
โอ้ย
เอ้า สมมุติว่าพาไปแล้ว แล้วให้ซุมเจ้ากลับมานี่ ได้บ่
อืม กลับมา
หาทางออกบ่เป็น
เราหั้น
ไปลิ้นไทยซื่อซื่อบ่ได้คิดอยากไปลิ้นเที่ยวทะเลาะทะเลบ่ล่ะ
อู้ อยากไปหั้นแหละ
อยากไปบ่ โอ้ย เขาว่าน้ำเค็มใด
อ้าวเค็มบ่
อ๋อเราบ่ไป
ผิวก็ดำเดะว่าซั้น อาเอื้อย
เราเคยเห็นเอื้อยอันนั้นเทื่อหนึ่ง มีสองคนเลาขี่รถใหญ่มา
เลามาซื้อหน่อไม้
แม่น ไปซื้อหน่อไม้ โอ๊ย อิหยังก็ดำหมดเป็นหยัง ข้อยไปหลิ้นทะเล <chuckles>
โอ้ <chuckles>
เลาว่าข้อยไปแบบข้อยขึ้นไปคือว่าขาวขาว บัดลงมาว่าดำ
อืม เขา เขาเอิ้นว่าน้ำทะเลน่ะมันเค็ม แล้วบัดนี้เราลงไปแล้วมันมาดกับตัวเราเดะ
มันกัด
เออ แต่เอื้อยก็ยังบ่เคยไปดอกอีหล่าเอ้ย
เจ้ารู้แล้วใด
ฮะ
จั่งพอเขาเจ้าแบบเขา อั่น เขาไปหลิ้นทะเลนะ เห็นบ่เขาเจ้ากลับมาเขาเจ้าจั่งดำ เขาใส่
ขาเขินบ่ขาส้งบ่
<chuckles> แม่น เขาบ่ใส่ส้งขายาว
รู้บ่อันว่าเขาเว้าหยอกเอื้อยว่า อยากไปลิ้นทะเลเด้เอื้อยว่า เขาเลยเว้าหยอกว่า เอาใส่แต่เสื้อชั้นในกับกางเกงในเด้อสิพาไปว่า
ใส่บิกินิเดะ
อุ๊ย บิกานี
<chuckles> เอื้อยว่า อุ้ย บ่เอาแล้ว เอื้อยว่า <chuckles>
ยัง
อยากไปลิ้น ใจอยากขาดก็บ่เอาแล้วแบบนั้น <chuckles>
บ่ ในชีวิตเราอยากไปหยัง
อยากไปหยังเจ้า หยังน้อบาด เอ้า เอื้อยก็ซวมพังบาด เอ้า
อ่า ไปธาตุโพน
อ้าวสร้างว่า
เออ อยากไปธาตุโพนเดะเนาะ
อยากไปธาตุโพน
ฮะ เมื่อกี้นี้สิไปไทย
บ่อยากไปไทยแหน่
<chuckles>
บ่
เป็นหยังคืออยากไปธาตุโพนน่ะ
ไปเทื่อเดียวเลยธาตุโพนน่ะ
ไปเทื่อเดียว
โอ
เพราะว่าไปนำเพิ่นเดะ
้
ขี่รถนำเพิ่น
ไปเก็บกาแฟอยู่ปากซัน
ถ้าอยากไปเบาะต้องไปนอนฟัก อยู่แถวบ้านเอื้อยก่อนจั่งเดินทางต่อ เพราะว่ามันไกลเดะล่ะ อือ ธาตุโพนตั้งแต่บ้านเอื้อยไปหานี่ก็ โอ้ คันมอเตอร์ไซค์นี่วิ่ง
คือว่า เราเราไปตอนนั้นเราเห็นเขาไปทางนี้ก็ได้
ทางใด
ทางนี้บ่
ทางโพนสิมบ่
หึ
บ่ทาง
บ่ สาวนวลคือว่าเห็นเจ้าไปมื้อนั้นหั้น
ไป เอื้อยไป
ไกลบ่
เอื้อยขี่รถใหญ่นำสาวมุกเพิ่นเด้
ไปทุกบ่อนเลย
อ๋อ
ความฝันเราอยากไปทุกบ่อน
อืม
หากแต่ว่าไปแต่ละบ่อนเด้อบ่แม่น
บ่
ธาตุโพนน่ะ
บ่แม่นมื้อเดียวไปแล้วเดะเนาะ อา
สาวนวล
ฮะ
ธาตุโพนน่ะ ธาตุอิงฮังน่าสิใหญ่กว่าธาตุโพนเนาะ
แม่นบ่ น้อยก็อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่า
ฮ้องแซวๆอยู่ สิบเอ็ดโมง เกือบสิบสองโมงเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่ะ จั่งใดก็ทางเจ้าก็หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ ถ้าว่าแม่บุญเพิ่นทักมาจั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย อ่ะ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สบายด
สบายดี
ี โดยก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสนวนกลับไปหาน้องเพิ่นอยู่ดินใหม่แต่กลับบ่เห็นเพิ่นเนาะ ก็เลย อ่า เดินทางมาบ้านนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย บ้านแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะ โดย อ่ะ ก็นั่งโอ้ลมดินนำน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็คือว่าแหละคือสิ อ่าได้ไปดินใหม่หรือว่าบ่ได้ไปเนาะอันนี้ก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ลุ้นคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าผิดเว้าถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อทำคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี